ภาพอย่างนั้นนะคิดดูไม่ชี เราเป็นห่วงเขานะ แต่เขาว่าไม่ห่วงเราเขาว่าเราทุกวันเนี่ยไม่ชีจะอยู่ทำไมล่ะ ใช่ไหมเออ อารมณ์เศร้าทุกวันนะคิดดูมันมันชินไหม ชินนะ อารมณ์เศร้าเนี่ย อารมณ์ไม่ดีเนี่ย สิ่งที่ไม่ดีมันก็เข้ามา ในท่าทุกวันน่ะ ตาย เห็นมาหลายรายแล้วไม่นานป่วยตาย จริงนี่เรื่องจริงนะ หนีเลยไม่ เมืองไทยมันแคบที่ไหนนะกว้างเหรอ ห่วงตัวเองนะถ้าตัวเองป่วยแล้วลำบากนะ ไม่มีใครอยากป่วยหรอก
หลวงตาคะแล้วเพราะเหตุไรคะถึงมีปัญหากับคนบ่อยคะ
ยุคนี้นะ ยุคนี้นะเข้าใจไหมยุควัตถุเจริญ ญาติมันยังฆ่ากันนั่นน่ะเพราะติดวัตถุนะ แย่งสมบัตินะ นึกว่ารวยแล้วจะนั่นนะทุกวันนี้นะ สมบัติที่เราหามาได้เนี่ยนะ มันมีทั้งประโยชน์แล้วมีโทษนะฮะบอกก่อน พ่อแม่หามาได้ ลูกหลานแย่งกันฆ่ากัน คิดดูสิ คนที่ตายเขามีความสุขไหม ไม่มีนะ ไม่ได้ย้อนดูนะพ่อแม่ปู่ย่าตายาย สร้างวัตถุไว้ให้ สมบัติไว้ให้ลูกหลานมาแย่งกัน ฆ่ากันตีกันผิดกัน โอ้โห คนเฒ่าที่ตายไปแล้วยังเศร้าเลย นั่งเศร้าเลย ประมาณนั้นแหละไม่ชี ไม่ได้บุญเลย <laughs> เห็นหลายรายนะวิญญาณเนี่ย เพราะฉะนั้น <laughs> เพราะยุคยุคมัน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 เจริญทางวัตถุไง จริงไหมล่ะ
ค่ะหลวงตาคะ พูดถึง กับเรียนหลวงตาเกี่ยวกับการกำพระนะคะกำเพื่ออะไรเหรอคะ
อ้าว กำพระกับจิตก็อยู่กับพระไง จิตอยู่กับพระแล้วมันจะไปไหนล่ะ ถ้ากำบ่อยๆเนี่ย มันชินไหม กำบ่อยๆเนี่ยวันหลังไม่ต้องกำแล้วเห็นพระมันก็มีความรู้สึกแล้ว ความรู้สึกเรื่องกรรมฐานเนี่ยจะบอกก่อนนะ มันค่อนข้างจะยากกว่าความรู้สึกทางโลก เพราะความรู้สึกทางโลกนะเรามีทุกวัน ตาหูจมูกลิ้นกายกระทบทุกวันตั้งแต่ตื่นยันหลับหลับก็ฝันทางโลกนั่นแหละ แต่เวลานึกถึงพระมองพระหรือสวดมนต์เนี่ย <laughs> ชี มันไม่ง่ายนะได้บอกสวดมนต์สวดมนต์ให้มันจิตมันเข้าถึงมนต์เนี่ย มันง่ายที่ไหนล่ะ มันไม่ได้ชินเหมือนกับเราอยู่ทางทางโลกที่ไหน ชินทางโลกก็คือตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยตาได้เห็นก็ไปแล้ว ตามที่รูปมันแหละ รูปสวยรูปอะไรเยอะแยะไปหมดแหละพอหูได้ยินเอาไปหูอีกละ <laughs> ตาหูจมูกทั้งวัน ไม่ชีคิดว่าไม่ชี หยุดไหมไม่หยุดนะ เพราะตราบใดที่ตายังไม่บอดนะ ขนาดตาบอดหูยังไม่หยุดนะ ฟังนะ ตาหูจมูกลิ้นกายเข้าไปที่ใจนะ บันทึกตัวบันทึกใจเป็นตัวบันทึก ทีนี้มันก็อยู่กับ อารมณ์ทางโลกทั้งวัน ทำไมเราจะต้องสวดมนต์ทำไมเราต้องกำพระ เพราะให้จิตอยู่กับพระไง พระที่หลวงพ่อท่านสร้างนั่นนะ สมัยก่อนนะฮะ เอาสมเด็จวัดระฆังมาแลกยังไม่เอาเลย จริง เมื่อก่อนท่านให้ยากมากเลยหลวงพ่อนะ พรหมเนี่ยกว่าหลวงตาจะได้นักตั้งสามปีอ่ะ ขอไม่ไม่ให้ด้วย ไปวัดประจำนั่นแหละ คนนั้นก็ได้คนนี้ก็ห้อยโอ้โหเราเมื่อไหร่จะได้วะ <laughs> สามปี ไปอยู่กับท่านสามปีท่านให้สององค์ สององค์แสดงว่ารักมากกว่าคนอื่นเขานะคุณก็ได้องค์เดียวเราได้สองอ่ะ แสดงว่าเราได้เปรียบ พอพระหลวงพ่อเนี่ยท่านบอกพระข้าคือสื่อพลังงาน สื่อบารมีที่ท่านสร้างไว้ในโลกนะเนี่ยพระ พระเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลากำพระเนี่ย ถ้าคนเข้าใจกำพระแล้วนึกถึงพระบ่อยๆเนี่ย มีปัญหาทางโลก ก็ได้ มีปัญหาทางธรรม ก็ได้ ผัวทิ้งนึกถึงพระนะ นึกบ่อยๆรู้ว่าจะออก จะเอาไงกับผัวดี จะทิ้งมันหรือ <laughs> จะยังไงดี อยู่ในนี่ฮะ เพราะพลังงานท่านอยู่ที่นี่เป็นสื่อ ท่านมีโลกและธรรมด้วยไงเพราะว่าท่าน บารมีที่ยังไม่ได้รวม บารมีที่ยังไม่ได้รวมมารวมทีเดียว ตอนไม่เกิดนู่นแหละ ที่ว่ามันมีไหมมีเป็นสื่อ เพราะนั่นคนไม่เข้าใจเรื่องการห้อยพระไม่เข้าใจเรื่องการกำพระ กรรมฐานอยู่ที่พระเนี่ย สมัยหลวงตาลาท่านท่านยังให้พระมาองค์หนึ่งเลยอยากรู้เรื่องอะไรสามโลกธาตุถามพระองค์เนี้ย รูปท่านนั่นแหละ รูปหลวงพ่อนี่ขนาดเนี้ย รูปลอยองค์อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย แบบเนี้ย แบบนี้แหละ แต่ในรูปพระครูโลกอุดรแต่ของหลวงพ่อมันครึ่งหนึ่ง เป็นนั่งสมาธิครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย เวลากำพอดีเลย แล้วก็กำพระแล้วก็จิตยุ่งถึงพระ นึกบ่อยๆนะ มีปัญหาอะไรเวลาเรากำเนี่ยมันจะมีความรู้สึกต้องแก้ปัญหาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เพราะมันเป็นกระแสของพลังงาน ในโลกนั้นมันอยู่ที่พระ เรา พระ และพลังงาน ใช่ไหมอย่างเรามองภาพหลวงปู่เนี่ยภาพหลวงพ่อเนี่ย เอ๊ะภาพหลวงพ่อทำไม ยิ้มทำไมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ก็ภาพท่านมีผัด มีชีวิตไง ก็พลังงานเนี่ย จากพระนะ เราอยากหลวงพ่อชาติที่แล้วหลวงพ่อเป็นอะไรมันก็วับ ดูเลยนะ <laughs> แล้วไปไหนจิตไปไหนไม่ไปไหนอยู่นั่นน่ะ ห่างหมดเลย กำพระเหมือนกัน ถ้าคนกำกำพระนานๆเข้าจิต จิตถึงพระเนี่ยนะฮะ หลวงหลวงตาฟันธงเลยปิดอบายภูมิ มีปัญหามันก็อยู่ที่พระไง เมียทิ้งก็นึกถึงแต่พระ ใช่ไหม ปวดหัวก็นึกถึงพระ <laughs> มีปัญหาทางโลกนึกถึงพระ มีปัญหาทางธรรมก็นึกถึงพระไม่ได้ไปไหนเลย อยู่ยังไงก็อยู่ อนาคตนู้นเห็นพระไกลๆนะปิติแล้วมีความรู้สึกดี ดีเห็นนะ พอเห็นพระ เป็นรูปลักษณ์ของเหรียญหรือของโลหะเนี่ยนานๆเนี่ยมองแล้ว ตอนนี้เห็นเห็นนักบวชละเห็นพระละ พระ จากพระเป็นๆนะ มาแม่ชีมานักบวชละ ก็ปิติละ อนาคตนะคนคนทำบุญเห็นคนทำดีมีความรู้สึกละ รู้สึกละรู้สึกดีบางคน เห็นในนะเห็นในหนังหนังสือพิมพ์อยู่หรืออยู่ในทีวียังเห็นคนทำดียังมีความรู้สึกเลยบางคนน้ำตาจะไหลแล้ว มันมันปิติ นั่นคือคนติดในบุญ เนี่ยการจะกรรมจำพระกำพระเนี่ย แล้วมันมากกว่านั้นนะถ้าเรากำกันจริงๆกำเนี่ย มากกว่านั้น ไปไหนก็ได้ หลวงพ่อท่านบอก ไปเป็นพุทธเจ้าก็ได้ เนี่ยกำพร้านะ ไม่เกิดก็ได้ เนี่ยกำพร้าเนี่ย ไม่เชื่อลองกำเรื่อยๆดู แล้วท่านจะติดพระ นอนที่ไหนท่านก็อยู่กับพระ มีปัญหา เมื่อก่อนเนี่ยพวกมีปัญหาเศรษฐกิจตอนฟองสบู่ โหไปดูหมอดูเขา ไม่รู้จะนอนทิศไหน <laughs> หลวงตาไปบ้านเขาพอดีบอก อะไร อะไรนะซิมแสบอกต้องนอนทิศเน้นหัวหัวไปทิศโอ้โหมั่วไปเลยเพราะตอนนั้นจิตกำลังวุ่นวายนะไปหาหลายคน แต่ละซิมแสมันก็บอกไม่เหมือนกัน <laughs> แล้วผมจะนอนหันหัวไปทางไหนมันจะยากอะไร เองนอนไปทางไหนพระอยู่บนหัว จะบอกพระบนหัวล่ะก็นอน หันหัวไปทางพระ หันที่ไหนก็ได้จะมีพระอยู่บนหัวจบเลย แค่นี้จบ ตอนนี้รวยขึ้นนะ <laughs> นั่นนี่เรื่องจริงนะ เพราะนั้น หลวงตาไม่เชื่อบอกเอออย่าไปติวัตถุมงคลไม่ติด ติดเยอะด้วยสมัยก่อนนะมีเป็นสิบพวงพระหลวงปู่ดูทั้งนั้นเลย ไม่มีองค์อื่น ถ้ามีคนให้พระเกจิอื่นนั้นขายหมดละ <laughs> เก็บหลวงพ่ออย่างเดียวเลย ตอนที่จะบวชนะพระหลวงพ่อเต็มเต็มห้องเลย โอ้โหแจกฮะ ถ้าเก็บไว้ตอนนี้เนี่ยรวย หลวงพ่อท่านสั่งไว้เอ้ยเก็บไว้นะ พระข้านี่ มันจะขึ้นไปเรื่อยๆท่านบอก เราก็เอ๊ะมันจริง <laughs> เราไม่เข้าใจไง เราบอกไม่เข้าใจหรอก พอสิ้นเดือนทีก็ไปเก็บไว้ทีแหวนมั่งเหรียญมั่งนะพอแหวนตั้งสามร้อยนะ เงินเดือนไม่เท่าไหร่ใช่ไหมล่ะเงินเดือน <laughs> ก็เก็บไว้ได้ เดือนละวง เดี๋ยวนี้แหวนนะโอ้โหจะไปหาเลย แสนยังไม่มีจำหน่ายเลย พอหลวงพ่อท่านไปแล้วทำไม่ได้อีกแล้วไง อยู่แค่นั้นนะแล้วก็ปลอมไม่ได้ด้วย เพราะเพราะเงินสมัยเก่า <laughs> เงินมันเปลี่ยนไปเรื่อยใช่ไหมเออ ทำยากนะฮะ ถ้าเก็บไว้นี่ เนี่ยศาลานี่เสร็จเลยนะเนี่ย จริง เนี่ยเสร็จเลยนะ ถ้าเก็บท่านไว้ องค์ละร้อยอ่ะเดี๋ยวนี้องค์โอ้โห จับไม่ลงเลย ยิ่งอยู่แถวๆนี้ของก๊อปทั้งนั้นเลย ไม่ใช่ของแท้ <laughs> ว่าหลวงพ่อไม่ใช่ธรรมดา เนี่ยดูรูปท่านบ่อยๆนะนะหลวงพ่อท่านยิ้มนะเวลาท่านยักคิ้วนะเตรียมตัวได้เลยนะ มีโชค จริง เนี่ยแม่ชีเนี่ยประจำ หลวงพ่อยักคิ้วนั่นเนี่ยยักคิ้วมองมองสบายสบายเวลาสวดมองภาพท่าน เวลาท่านยิ้มนะเอออารมณ์ดีวันนี้ดีทั้งวัน วันไหนไปทำงานเช้าๆไปดูท่านหน้าบึ้งบึ้งระวังดีๆฮะ หน้าท่านจะไม่ <laughs> ระวังเดี๋ยวก็เดิน ปัญหาทางถนนหนทางมั่งผู้คนนั่นแหละ นี่เนี่ยคือ ท่านเป็นสื่อที่ ที่ดีมากเลย